สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจดอร่านะคะ ก็จะมาเล่น Brookhaven นะคะ แล้วก็เจอกับคนไทยนะคะ เขาบอกว่าบ้านที่ 11 หาคนเข้าลัทธิ เฮ้ยลัทธิอะไรอ่ะ แต่ทุกคนก็จะถามเราว่า เฮ้ยคราวที่แล้วชื่อเจตุ๊กแกอยู่เลยทำไมวันนี้ชื่อเจดอร่า เพราะเราขี้เกียจเปลี่ยน เอ้ย เราชอบเปลี่ยนชื่ออะไรแม่ นะคะ อ่ะ ไปหาบ้าน คนเข้าลัทธิแล้วก็จะมาบอกว่าขอสมัครเข้าลัทธิค่ะ บอกเขาไปเลย อ่ะ อันนี้คนแปลกๆ คนบ้าหัวหน้าลัทธิ เค เข้ามา เค เอาให้ฉันเข้าไปไหนอะ บ้านก็ดูปกตินี่ มาแล้ว ไงต่อ ไงต่อ เฮ้ย ใคร เกมเราอาจจะไม่โหลดนะคะ เพราะว่าเกมเราโหลดนานผิดปกติเนี่ยโหลดแล้ว นี่เขาหน้ากำลังจะพิมพ์เพราะยืนค้างสตันนานมาก แล้วก็จะมา ไปหาเรื่องดีกว่า เฮ้ย พี่ไปหาเรื่องใคร เค ไปหาเรื่องมา นั่ง หูดูท่านั่งดิ เมื่อกี้ท่านั่งแปลกกริ ไปหาเรื่องเลย ฉันเตรียมปืนก่อน เตรียมปืน sniper อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ sniper ปกติ ต้องเป็น sniper หวานแหวว ชิคาบูดู อ่ะ ต้องหวานแหวว ถ้าไม่หวานแหววฉันไม่เอา อ่ะ ยิงเลย เฮ้ย แกงลัทธิ เฮ้ยบาเดบาเด มาเร็วมาเร็ว มา พี่ไป เร็ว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  เปิด เปิด พี่เปิด เฮ้ย พี่ผิดบัตรปะ เดี๋ยว พี่ผิดบัตร อะไรนะ ตามมา โอเค ตามมา ตามมา พี่ไปหาเรื่องที่ไหน พี่ พี่ไปไหนแล้ว เฮ้ย พี่เขาไปไหนโอ้ นี่ไงมาแล้ว พี่โห โดนตายไหมอะพี่ โอ้พี่เขาไม่ตอบอีก นี่พี่แต่งตัวน่ากลัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้พี่มีขวาน พี่ทำไร พี่ ช่วยไหมช่วยไหม ช่วยไหม ช่วยไหมช่วยไหม ช่วยไหม เดี๋ยวหาขวานแป๊บ ขวานอยู่ไหน โอเค ถูก แตก แตกแล้ว แตกแล้ว โอเคเก็บกุญแจมา ไป ไป พี่ชาย ช่วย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  คนชั่ว คนชั่วสามัคคีกัน แตกแล้วบายบร โอ้ย ทำไงต่อ เฮ้ย ระเบิด ดิเบิดแล้ว เออไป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  เฮ้ยเฮ้ย ไปก้อนแปดแปดแปด ไปเลยไปเลย ไปดิ เอาเอาเอามาใหม่ เปิดประตู ทบใหม่เอก ทำไงพี่ชาย ไงต่อ เฮ้ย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  ปัดปัดปัดไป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  ไปไหนต่อไปไหนต่อ เฮ้ย พี่ พี่รู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย พี่ไปทางโน้นแล้ว เฮ้ยโอ้ย โหพี่รู้ได้ พี่ฉลาดมาก เอ้ย โยโยโย โย ระเบิดเลย พี่ระเบิด พี่ไประเบิดอ่ะ กดระเบิดเลยระเบิด เย้พี่ระเบิดเร็ว ให้ ไปไปไป เฮ้ยโจรขโมยของ เฮ้ยไปไปไป ไปไปไป ไป เดี๋ยว พี่ขึ้นมาพี่หนูกลัวดิ เอา เฮ้ย เดี๋ยว คือ อุ้ยตกใจ ไปพี่ไปไปเรารวยเละแล้ว รวยเละแล้วพี่ไป ไปไปไป เดี๋ยวเขียนชื่อก่อนว่า คน บ้าอยู่ ลัทธิ คนบ้าอยู่ลัทธิ เฮ้ยพี่เจ๋งอ่ะ เฮ้ย บ้าอยู่ลัทธิ ดอลลาร์บ้าระเบิด ดอลลาร์บ้าระเบิด มาป่วนมาป่วน ระเบิดเลย ไประเบิดระเบิดเงินเดิน ทุ่งเสาตาตาตาเสา ไปเลยไปเลย วันนี้เราก็มาทำงานกับคนบ้า แล้วก็หัวหน้าลัทธิ ก็คือคนเดียวกันนั่นแหละ มาทำงานกับคนไม่ดีหนึ่งวันนะอุ้ยเหยียบรถเหยียบรถ หนึ่งวันนะคะ อ้าวเหมือนมีคนอยากบุกบ้านอยากมีคนบุกบ้านเหรอ วาย อะไรอะ พี่จะไปไหน ไปไหน ต่อ ไปไหนต่อ เฮ้ย ฉลาด เฮ้ย จะปล้นบ้านเหรอ โย่ รถกระเด็นแล้ว ขึ้นมา ไป โยโย่ ไปไหน จะรอบ้านเหรอ เอาไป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  เฮ้ยย่อด้วยย่อด้วยย่อด้วย ไปไปไป โจรมือ โดนแน่ โดนเนต ไปออกมาไม่ได้ออกมาไม่ได้ออกมาไม่ได้ ว้ายออกมาไม่ได้ฉันก็รีบขึ้นเลยจ้า อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนลูกพี่ ไหนลูกพี่อยู่ไหนลูกพี่ลูกพี่หาย ว้ายเจอแล้ว เฮ้ย ฮัดเบบีเบบี พี่เขาหายตัวไปแล้ว เฮ้ย พี่หายตัว อ่ะว่ามาหน้าบ้าน โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิป